เรื่องความหมายและความสำคัญของประเพณีและวัฒนธรรม ประเพณีคือสิ่งที่นิยมถือปฏิบัติ สืบทอดกันมา จนเป็นแบบแผน ขนบธรรมเนียม หรือจารีตประเพณี ประเพณีภาคเหนือ เช่น ประเพณียี่เป็ง ประเพณีภาคอีสาน ประเพณีบุญบั้งไฟเพื่อขอฝน ประเพณีภาคกลาง ประเพณีรับบัว ประเพณีภาคใต้ ประเพณีชักพระ ประเพณีส่วนใหญ่ของประเทศไทยมีความเกี่ยวข้องกับศาสนา วัฒนธรรมคือสิ่งที่ทำให้เกิดความเจริญงอกงามแก่หมู่คณะ เช่น วัฒนธรรมในการแต่งกาย วิถีชีวิตของหมู่คณะ ประเทศไทยมีแม่น้ำลำคลองหลายสาย เมื่อมีผลผลิต ชาวสวนจะนำมาขายที่ตลาดซึ่งตั้งอยู่ริมน้ำ ประเทศไทยมีภาษาและตัวอักษรเป็นของตนเองมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย อาหารไทยมีชื่อเสียงไปทั่วโลก เช่น ผัดไทย ต้มยำกุ้ง มัสมั่น ข้าวเหนียวมะม่วง ภูมิปัญญาที่สำคัญ โดยเป็นผลงานที่สร้างขึ้นเพื่อความสวยงาม ก่อให้เกิดความสุขทางใจ ส่วนใหญ่จะเป็นงานที่สร้างสรรค์ด้วยแรงบันดาลใจจากพุทธศาสนา การไหว้เป็นการทักทายของชาวไทย เพื่อแสดงถึงความเคารพหรือสักการะด้วยการพนมมือ วัฒนธรรมไทยแบ่งออกเป็น 4 ประเภท ความสำคัญของประเพณีและวัฒนธรรม 1. สร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในสังคม 2. สร้างเอกลักษณ์ให้แก่สังคม 3. สร้างความรักความผูกพันในครอบครัว 4. เป็นเครื่องสร้างระเบียบแก่สังคมมนุษย์ ใบงานที่ 1 ความหมายและความสำคัญของประเพณีและวัฒนธรรม ให้นักเรียนอธิบายเกี่ยวกับความหมายของประเพณีและวัฒนธรรม ประเพณีคือสิ่งที่นิยมถือปฏิบัติสืบต่อกันมาจนเป็นแบบแผนขนบธรรมเนียมหรือจารีตประเพณี วัฒนธรรมคือสิ่งที่ทำให้เกิดความเจริญงอกงามในหมู่คณะ เช่น วัฒนธรรมในการแต่งกาย วิถีชีวิตของหมู่คณะ ความสำคัญของประเพณีและวัฒนธรรม 1. สร้างขวัญกำลังใจในการประกอบอาชีพ 2. สร้างความรักความผูกพันในครอบครัว 3. เป็นเครื่องสร้างระเบียบแก่สังคมมนุษย์ 4. เป็นเรื่องสร้างความเป็นเอกลักษณ์ 5. สร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในสังคม ประเพณีคือสิ่งที่นิยมถือประพฤติปฏิบัติสืบต่อกัน วัฒนธรรมคือสิ่งที่ทำให้เกิดความเจริญงอกงามให้แก่หมู่คณะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว แล้วพบกันใหม่ในใบงานหน้า สวัสดีค่ะ